สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขยายพันธุ์สไบนางค่ะ แบ่งจากกระถางนี้นะคะ เป็นหลายๆต้นหลายๆกระถางเลยค่ะ จริงๆอ่ะกอหนึ่งสามารถแบ่งได้เยอะมากๆเลยนะคะ วิธีสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าเขาอยู่กันเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดออกมาเลย ใช้คัตเตอร์ตัดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดให้มีรากออกมาด้วยค่ะ นี่อันนี้แบ่งได้ย่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้อยู่ในกระถางเดียวกันดีกว่านี่นะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีต้นลูกเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจัดให้อยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ วัสดุปลูกวันนี้นะคะ ใช้เพียงอย่างเดียวค่ะ ก็คือกาบมะพร้าวสับนะคะ นำไปล้างแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ค่ะ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่ากาบมะพร้าวสับอย่างเดียวเนี่ย จะทำให้ต้นโตหรือเปล่านะคะ เราจะใช้วิธีการเติมมูลไส้เดือนแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสไปในตอนหลังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องรดน้ำทุกวันก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดมาห้ากระถางค่ะ